สวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นพายุเข้านะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างนอก โหบรรยากาศไม่น่าทำอะไรเลยนะคะ ดูต้นไม้สิคะทุกคน กิ่งข้างบนหักไปแล้วนะคะ ท่อนข้างบนนะคะ เห็นไหมคะ กิ่งหักไปแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของทั้งคืนทั้งวันแล้วนะคะ แบบเนี้ย อ่าอินเทอร์เน็ตนะคะ อินเทอร์เน็ตอ่าของ ของไลน์เข้าไม่ได้นะคะไลน์เข้าไม่ได้นะคะ ดูฝั่งนู้นก็เช่นกันนะคะ นี่คือบรรยากาศของฮอลแลนด์ช่วงนี้นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่ <laughs> ทั้งฝนทั้งลมนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราอยู่ในบ้านนะคะ ก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้อง ทำภารกิจไม่ได้นะคะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่แต่ในตัวบ้านนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ กิ่งก็หักไปแล้วนะคะ โอ้วันนี้ก็ บอกตรงๆเลยนะคะ ไม่อยากทำอะไรเลยนะคะ เราก็จะทำวันนี้จะทำผลไม้นะคะ วันนี้ทำผลไม้นะคะ วันนี้แม่บ้านจะทำผลไม้นะคะ จะทำอ่าสับปะรดนะคะจะทำสับปะรดแล้วก็ อ่า ทำผลไม้ไว้ทานนะคะ เป็นทานเป็นของ ชีวิตประจำวันนะคะ นี่ โอ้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 นี่นะ นี่ก็เป็น เป็นหน้าที่ของเราอยู่แล้วนะคะ เรื่องทำมาผลไม้ทำ อะไรไว้นะเราซื้อสับปะรดมาตั้งแต่วันเสาร์นะคะ โอ้โหฉ่ำมากเลย เห็นไหมคะทุกคน เหลือตั้งหลายวันนะคะ เดี๋ยวเราก็เพิ่งจะมามาปอกเอาวันนี้นะคะ เพราะว่า เราซื้อสับปะรดมาเราบอกว่าเออเอาแบบไม่ต้องทานเลยนะคะ เก็บไว้ได้หลายวันหน่อยนึงแล้วแล้วก็จะมาปอกทำเป็นผลไม้ของเราเองนะคะ เห็นไหมคะโอ้ยฉ่ำมากเลยนะคะ วันนี้พายุเข้านะคะ พายุเข้าที่ โอ้ยมันฉ่ำมากเลยเนี่ย พายุเข้าแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะ ไลน์เข้าไม่ได้นะคะไลน์เข้าไม่ได้นะคะ มันจะตัดแล้วก็ไม่มีสัญญาณด้วยนะคะ ก็ท่านใดก็ที่มีไลน์ก็อาจจะเข้าไม่ค่อยได้นะคะ เพราะว่าสัญญาณไม่มีนะคะ ก็แจ้งไปบอกไว้ก่อนล่วงหน้านะคะ นี่ เก็บใส่ถังเลยนะคะ นี่คือเป็น เป็นคนที่ทำอะไรแล้วเก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็น วิธีง่ายๆของเราเองนะคะการที่ทำ สับปะรดนะคะ แล้วก็จะตา ตาไม่ค่อยทำไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ก็เราก็ทำได้นะคะ ถามว่าเก่งไหมไม่เก่งนะคะ แต่ก็เราก็พอทำได้นะคะ ทำเองกินเองนะคะ นี่ก็นี่ ตื่นเช้ามานะคะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่า พายุเข้าเน็ตก็ไม่ค่อย เน็ตไม่ค่อยดีด้วยนะคะ ก็เอาที่เราทำได้นะคะ แต่ไลน์นี่เข้าไม่ได้เลยนะคะไลน์เข้าไม่ได้เลย พอพอเข้าไลน์แล้วมันจะขึ้นเป็นสีสันให้เห็นเลยนะคะ มันจะไม่มีสัญญาณนะคะ ก็ ท่านใดที่ ใช้ไลน์บางทีก็อาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ ก็แจ้งแจ้งตรงนี้ไปเลยนะคะว่า ไลน์เข้าไม่ได้นะคะไลน์เข้าไม่ได้นะคะอุ้ยทำไมกล้องมันต่ำมันต่ำลงจังเลยนะคะเดี๋ยวเอากล้องขึ้นหน่อยนะคะ จะได้เห็นหน้าเจ้าบ้านหน่อย จะได้เห็นหน้าเจ้าบ้านหน่อย <laughs> จะได้จะได้เห็นหน้าเปิ่นๆหน้าเจ้าบ้านหน่อยนะคะ <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำหน้าที่คือ เรื่องผลไม้นะคะเรื่องอาหารการกินของเรานะคะที่เราอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทำไม่เก่งนะคะไอ้ปอกตาย <laughs> ไอ้ยานัดเนี่ย แต่ว่า เราก็ มันไม่เกินความสามารถหรอกเนาะ วันนี้สดมากเลยนะคะสดมากเลย ขนาดบรรยากาศข้างนอกนะทั้งฝนทั้งลมนะคะแต่อยู่ในบ้านนี้เราก็ต้องใส่แบบสบายๆนะคะ นี่ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆของเราเองนะคะ ก็เป็นวันที่เราจะตำปอกผลไม้ผลไม้ถ้าอุ้ยอันนี้มีมีเม็ดดำเยอะเลยนะคะไอ้ยานัทเนี่ย ไม่เก่ง <laughs> ไม่เก่งแต่เราก็ทำได้นะคะการที่เราจะทำอะไรเนี่ยก็เป็นวิธีง่ายๆของเราเองนะคะ ทุกอย่างนะคะถ้าเราบอกอุ้ยไม่เป็นไม่เป็น ไม่ใช่นะคะอยู่ที่ตัวเรานะคะว่าเราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะบางคนบอกไม่เป็นไม่เป็นนะคะก็คือไม่ใช่ไม่เป็นนะคะทุกคนเป็นหมดนะคะเพียงแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองนะคะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ที่บางคนบอกว่าโอ๊ยอันนู้นก็ทำไม่เป็นอันนี้ก็ทำไม่เป็น บอกตรงๆนะคะไม่ใช่นะคะทุกคนเป็นหมดแต่ว่าจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเองแต่ทุกครั้งนะคะสับปะรดต้องล้างนะคะ ต้องล้างนะคะ ถ้าไม่ล้างมันจะ เขาจะเรียกอะไรนะคะเขาจะเรียกว่า มันกัดลิ้นนะประมาณนี้นะคะ ทุกอย่างเราต้องล้างนะคะเพราะว่า มันเป็นอะไรที่ มันเขาเรียกเขาเรียกอะไรที่ น้ำสับปะรดนะคะ เขาเรียกอะไรนะน้ำสับปะรดนะคะนี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะตอนนี้ก็จะปอกลูกพลับไปด้วยนะคะ นี่ว้าว สวยสดงดงามนะคะ นี่ เป็นคนที่ชอบทำ อาหารเตรียมเก็บนะคะเพราะว่า ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าพายุเข้าจริงๆพายุเข้ามากเลยนะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้ ไลน์ก็มีปัญหาคุยได้นะคะแต่มันก็หายหายขาดขาดนะคะ แต่เมื่อคืนเนี่ย รู้สึกว่าหนักเพราะเข้าไม่ได้เลยนะคะไลน์ เข้าไลน์ไม่ได้เลยไม่สามารถติดต่อใครได้เลยนะคะที่ไลน์นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาที่เราได้นะคะ วิธีทำผลไม้ของเราก็ง่ายๆอย่านัดนะคะเราจะทำแบบนี้เป็นชิ้นๆนะคะ เพราะว่า เราสามารถ หยิบกินได้ทีละชิ้นทีละชิ้น คุณชิ้นหนึ่ง เราชิ้นหนึ่งอย่างเงี้ยง่ายๆนะคะแล้วก็ใส่ตู้เย็นเอาไว้ ว้าวสับต้นเลยเห็นไหมคะ ความหวานมันต้องบอกใครนะคะความหวานมันต้องบอกใครดูสีสันสวยมาก นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะวิธีทำผลไม้ใส่ตู้เย็นนะคะ อย่านัดยิ่งใส่ตู้เย็นยิ่งยิ่งหวานนะคะยิ่งหวานนะคะทุกคนหวานมากเลยนะคะ ก็เป็นวันที่ไม่ต้องทำอะไรเลยวันนี้ฝนตก พายุเข้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ขอล้างก่อน เพราะว่า ไม่ชอบยางไม่ชอบอะไรนะคะเขาเรียกอะไรนะคะอ่า อะไรนะ น้ำยานัดนะมันจะเหนียวหนืดอ่ะ ไม่ชอบนะคะ เป็นวิธีง่ายๆของเรานะคะก็หน้าที่ของแม่บ้านเหมือนเดิมนะคะต้องทำผลไม้เก็บนะคะ เราก็ ทุกอย่างต้องเตรียมนะคะวันนี้แต่งตัวแบบง่ายๆสไตล์อยู่บ้านนะคะเห็นไหมน่ารักไหม เฉินๆนะคะเฉินๆนะคะ เป็นผู้หญิงง่ายๆปอนๆนะคะเอาที่เราเป็นเนาะ เอ้ยมีดก็คมๆ ไม่เป็นไรนะคะ เออโอ้โห กรอบด้วยนะคะกรอบด้วย ปกติใช้มีดเล็กนะคะแต่วันนี้อาถือมีดใหญ่ก็ใช้มีดใหญ่เลยนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ท่านใดมาบ้านนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ <laughs> บ้านนี้ไม่มีอะไรนะคะบ้านนี้มีแต่รอยยิ้มหวานๆ ที่มอบให้ทุกคนนะคะ ก็ อย่าลืม เข้ามาให้กำลังใจเจ้าบ้านด้วยนะคะทุกๆท่าน กรอบนะคะกรอบนะคะ เพราะว่าเป็นบางเป็นบางช่วงที่ว่าเขาจะหวานนะคะแบบนิ่มๆแต่แต่ไอช่วงนี้ไม่มันไม่นิ่มเนาะมันมันจะออกกรอบๆมากกว่านะคะมันก็แล้วแต่พันธุ์เนาะ มันก็แล้วแต่ต้นนะคะ แล้วก็จะทำประมาณนี้นะคะ เป็นวิธีง่ายๆที่เราต้องทำ เห็นไหมคะ ทุกอย่างก็เฉาะเลยเฉาะเลยไอเรื่องเฉาะนี่เจ้าบ้านถนัดนะคะ ก็ทำอย่างนี้แล้วก็ใส่ ไอซุปเปอร์ ซุปเปอร์แฟร์นะคะก็ใส่กล่องนี้เลยนะคะตัวนี้เป็นที่ อะไรง่ายๆนะคะ ดูเสียงลมข้างนอกทุกคนได้ยินไหมคะลมแรงมากนะคะ ลมแรงมากเลยอือฮึ ก็ ไม่เป็นไรเราอยู่ในบ้านนะคะ เราจะปอกให้หมดเลยนะคะเพราะว่าเอ่อเขาจะเริ่มอืมอันนี้นิ่มนะคะนี่นิ่มนะคะ ผมก็ยาว โอเคนะคะ นี่เป็นวิธีง่ายๆนะคะ เป็นวิธีง่ายๆของแม่บ้านต่างแดนนะคะอยู่ที่คนชอบนะคะเราทำกับข้าวไม่เก่งแล้วก็แต่ว่าเรื่องเรื่องผลไม้เรื่องแบบนี้นะคะเราจะดูแลครอบครัวแบบดีมากนะคะจะทานผลไม้เป็นชีวิตประจำวันนะคะ เราจะไม่ขาดผลไม้ ทุกอย่างเราจะทำที่สะดวกให้กับครอบครัวนะคะทานง่ายๆ จะทำอะไรก็ตามแต่นะคะชีวิตประจำวันของเรานะคะ เราสามารถ ทำแบบ ง่ายๆสไตล์ของเราเองได้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่เราทำนะคะ ถ้าเราไม่ทำทุกอย่างไม่ขึ้นมานะคะ ทุกอย่างทำเกิดขึ้นกับตัวเราเองทั้งนั้น แต่ก่อนอย่างอื่นนะคะอย่าลืมรักษาตัวเองด้วยนะคะ ไม่มีใครรักเรามากเท่าเรา รักตัวเราเองนะคะ เชื่อนะคะบางคนก็โอ๊ยปากบอกรักคุณรักคุณนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะเราต้องรักตัวเราเองให้มากที่สุด ทุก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 อย่างเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทุกๆอย่างนะคะ เราต้องรักตัวเราเองให้มากที่สุดก่อนจะไปรักตัวคนอื่นนะคะ การที่เรารักตัวเราเองเนี่ยเราจะเป็นอะไรที่ทำให้เรามีความสุข จะทำอะไรเราก็มีความสุขเพราะเรารักตัวเราเองใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราไม่รักตัวเราเองนะคะ เราจะไปรักคนอื่นได้ยังไงล่ะคะ เป็นไปไม่ได้นะคะ คำว่ารักนะทุกคนมีทุกคนนะคะคำว่ารักนะคะจะรักแบบไหนแค่นั้นเองแต่ว่า ทางที่ดีนะคะขอให้ทุกคนรักตัวเองมากกว่า ให้รักเขาเยอะๆนะคะทำทุกอย่างที่ตัวเรามีนะคะทำให้ตัวเรามีความสุข แล้วก็ เราก็จะมีความสุขกับ การที่เรารักตัวเราเองนะคะ บางคนแบบไม่ค่อยรักตัวเราเอง ไปบอกรักคนอื่นมากกว่าอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะความหมายที่พูดนี้นะคะเราเราต้อง ก่อนอื่นจะรักใครชอบใครนะคะเราต้องรักตัวเราเองเสียก่อน ถ้าเรารักตัวเราเองได้นะคะเราก็จะไปรักคนอื่นได้ ก็จะดูแลคนอื่นได้ไงคะใช่ไหมคะ บางคนบอกอุ้ยรักคุณนะรักคุณนะแต่ตัวเอง ไม่ได้รักตัวเองไม่ใช่นะคะเราต้องรักตัวเราเองให้มากที่สุดค่อยจะไปรักคนอื่นได้นะคะ นี่ก็ เป็นคำคมนิดนิดนึงนะคะ ทุกครั้งก่อนจะทำอะไรนะคะต้องให้รักตัวเราเองก่อนนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะทำผลไม้ใส่ ช่องแข็งไว้รับประทานนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจนะคะขอบพระคุณทุกบ้านเช่นเดียวกันนะคะขอบพระคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่ทุกท่านมอบให้กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ วันนี้มาสาวเปิ่นๆนะคะ มาสาวเปิ่นๆเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจทุกๆกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย